คลิปนี้มาอยู่กับ Toilet Tower Defense ใน part ที่ 31 นะ
จะมาแก้มืออีกครั้งกับ ENDLESS MODE ด้วยตัวสุดเท่
ครั้งนี้พวกเราจะไปได้ถึงกี่ wave ไปรับชมกันเลย
พวกแล้วเก็บ
เลียน
หลาม
วันนี้มาอยู่กับ Toilet Tower Defense ใน part ที่ 31 กันนะ
เย้
อย่างที่บอกไว้เลยนะคนครับ คือเราจะมาแก้มือใน ENDLESS MODE กันอีกครั้งหนึ่งนะทุกคน
เย้
เพราะว่าตอนนี้คือเรามีตัวเทพแล้วไง ไอ้แก้มือในคลิปก่อนหน้านี้คือ ตัดไปเลยอันนั้นนะไม่ต้องนับนะเว้ย
โหดร้ายจริงๆเลย Toilet Tower Defense
โอ้ยยังไม่ทันอะไรเลยลิ้นก็ไปแล้ว
นั่นแหละทุกคนครับเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่านะครับผมว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหนจะไปได้ไกลกว่าเดิมหรือเปล่านะทุกคน แล้วดูนี่ทุกคนครับตัวที่ผมจะเอาไปนะมีประมาณนี้เลยทุกคนครับ5ตัวนี้มีตัวเก็บเงินตัวหนึ่งเพิ่มมา
แต่ว่าก่อนจะไปเล่นเนี่ยฝากซื้อชุดใหม่ด้วยนะทุกคนเป็นชุดกบเลี่ยนหลามวาเลนไทน์นะ
แล้วก็นายก็ซื้อใหม่ๆด้วย
ไม่กากมากเลยเมื่อกี้
และนี่ทุกคนครับตัวเอเลี่ยนที่เอาไปก็มีประมาณนี้เลยนี่มีตัวชงตัวชี้มี Sinister ส่วนฉลามทุกคนครับก็ตัวนี้เลยนะนี่ตามนี้โอ้มีอัปเกรดด้วยอัปเกรดไททันหรือ
ว้าวรอบนี้นายเอาไปด้วยอ่ะเนี่ย
ตัวแรกที่ผมจะลงนะครับจะเป็นตัวนี้เลยทุกคนตัวเริ่มต้นนะครับนี่นินจานี่เลย นี่คาตานะนะไม่ใช่นินจาพูดผิดเราจะ auto skip ตรงนี้ทุกคนครับจนถึง wave 30เลยนะโอเคไหม
โอ้ย30เลยอ่ะ
แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใน wave 30เลยแล้วกันตอนนี้ไม่ต้องดูหรอกมันเริ่มต้นเท่านั้นเองนะ <laughs> แน่ตอนนี้ทุกคนคะผ่านมาแค่10นาทีเท่านั้นเรามาถึง wave 30ทุกคน wave ในเจ้าบอสตัวนี้เลย
รอบนี้จะต้องผ่านให้ได้แบบชิวๆเลยเว้ย
ครั้งที่แล้วอ่อนซ้อมเกินไป
เป้าหมายของเราทุกคนครับอย่างน้อยก็ติด top 100นะแบบว่าถึงประมาณ80กว่า wave นะคะผมสถิติตอนนี้นะคะผม
โอ้ยชิวๆเลยอะเนาะ
ใช่
บอสไม่รอดแล้ว
ตอนนี้ตัวเงินผมนี่ลงประมาณ5ตัวเลยทุกคนแบบว่าจุกๆเลยนะคะแบบรัวๆกันเลยทีเดียวเชียวในลงอัปเกรดไปเลย ว้าว
ว้าว
หวังว่ามีตัวเงิน5ตัวนี่จะทำให้เราแบบว่ามีเงินอัปเกรดนู่นนี่นั่นมากขึ้นนะทุกคนและนี่ก็เป็นตัวเทพผมนี่ประมาณนี้
เทพแห่งกาลเวลาหยุดเวลาโชว์ไหมเจ้ากบ
เอาไว้ตอนวิกฤตดีกว่านะ
จะไม่ใช้อะไรฟุ่มเฟือย
ใช้แบบเท่ๆไง
กลัวว่าจะเท่แล้วต้องเสียเวลาเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งอันนี้
<laughs>
นั่นแหละทุกคนหลังจากนี้เราจะไม่ auto skip แล้วนะคะเพราะว่ามันจะเริ่มอันตรายมากขึ้นแล้วก็จะปล่อยยาวไปจนถึงแบบชั่วโมงหนึ่งเลย
อย่างนานเลย
แน่จริงยังไงก็ทุกคนครับฝากกดไลค์ให้เราด้วยคลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากแต่เชื่อว่า ก็ไม่ยาวนั่นแหละ
อ้าว
คลิปอาจจะไม่ยาวแต่พวกเราเล่นยาวแน่นอนทุกคน
<laughs> ใช่ เราเดินทางข้ามเวลาทุกคนครับมา40 wave เลยนะคะผมนี่
ว้าว โอ้ผ่านมาถึงตรงนี้ได้ด้วย
และนี่คือบอสของด่านนี้ทุกคนเจ้ากริส Toilet นั่นเองนะคะผมนี่ส่วนตัวพวกเราลงก็ประมาณนี้เลยนะคะผมแข็งแกร่งทั้งนั้นบอกเลย
อ่าฮ่าฮ่าแล้วบอกได้เลยนะว่าตอนเนี้ยสบายสุดๆเลยเว้ย
แทบไม่ต้องทำอะไรเลย
สิ่งที่ไม่สบายอย่างเดียวคือการที่ต้องรอนานๆนี่แหละทุกคน
ทรมานสุดแล้ว
โอ้ยน่าเบื่อจังเลยอะแข็งแกร่งเกินไป
แหม
ไอ้เจ้าบอสอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงเจ้าบอสอยู่นี่ตัวเล็กๆตัวนี้เว้ย
โอ้ตัวกระจิตรีดเดียว
ตอนนี้คือเราต้องโจมตีตัวลูกกระจอกไปก่อนนะครับผม
โอ้วิ่งอย่างไวเลยบอสอ่ะ
ว้าย
ไวอ่ะ
หยุดเวลาไปเลย
โอ้ย
โอ้ยมองแทบไม่เห็นเลยเนี่ยมันเร็วเกิน
อู้ไวจริง
ฉันงงเลยอยู่ดีๆก็วิ่งไว
มีความรู้สึกว่าเจ้าบอสตัวเนี้ยมีความคล้ายคลึงกับแมลงวันเลยนะทุกคน
<laughs> จับตัวยากมากอ่ะ
แถมแบบชอบตอมไปมาด้วยตอมไอตัวของเราไปมา
โอ้โห
เริ่มมีความยากมากขึ้นทุกคนครับหูตกใจมากเลยนะวิ่งมาอย่างเร็ว
โอ้ยถ้าฉันมองไม่เห็นนี่เมื่อกี้น่าจะหลุดไปเลยอะนะ
ต้องขอบคุณนายนะนายเอเลนนะที่นายนี่สายตาดีไง
หัวโตด้วย
เดี๋ยวผมจะมาตัวผมทุกคนครับนี่20,000นี่เลยขั้นสุดท้ายอัพไปเลยทุกคนประมาณนี้ส่วนตัวที่เหลือคือเราอัพ20,000เหมือนกันนะมันใช้เงินเยอะนะครับผมเลยต้องรอแป๊บนึงได้เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ wave 50นะทุกคนถ้าไปถึงนะครับ
ต้องถึงสิ
ถึงอยู่แล้ว
ชาว wave เรามาเจอกันที่ wave 50แล้วทุกคนโอ้โหเรามาได้ไกลกว่าคลิปที่แล้วอีกนะเนี่ย
โอ
เอ้
้
ยลุ้นจังเลยว่าจะผ่านไปถึงไหนเนี่ย
ทุกคนว่าพอเราจะถึง wave เท่าไหร่ทุกคนครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับอย่าไปดูเฉลยนะอย่าไปดูตอนจบคลิปนะไม่เอานะ
ต้องดูไปพร้อมกันนะทุกคน
ลุ้นไปด้วยกันเลย
ในตอนนี้ทุกคนครับลูกทีมของเรานี่คือแบบว่ายืนอย่างหล่อเท่เลยทุกคนนี่ดูวงนี่คือแบบดีมากเลยนะวงนี่คือคุ้มสุดๆนะครับผมเหลือแค่ว่าต้องอัพให้มันเต็มนะทุกคนแบบมีประสิทธิภาพมากกว่านี้อะไรตอนนี้คือดูไหวอยู่เนาะพวกไหนเนาะ
โอ้ชิวๆเลยจะเกือบอ่ะ
เราต้องมาลองดูตัวบอสทุกคนครับบอสในอันนี้ไหนตัวบอสมา
เนี่ยตัวหลังสุดเลยตัวหลังสุดอ่ะ
เนี่ยเลือด 19ล้านน่ะ
ไม่ใช่ตัวไอ้นี่เว้ยตัวใหญ่ตรงนี้นี่ใจแอนสมูทหลังสุดไม่ใช่เอเลี่ยน
โอ้โหตัวนี้เหรอนี่ไง
ดูดิใหญ่กว่าเพื่อนเลยทุกคน
โอ้มาแล้วเข้าวงแล้ว
เอ้ยรีบๆแพ้นะเว้ย
โอ้ยรีบๆแพ้นี่คือมันหรือเรา
โอ้ยหมายถึงมันเจ้าก็
อ๋อตกใจหมดเลย
อ๋อโอเค
ฉันอยากได้อันดับฉันจะแพ้ทำไมเล่า
อย่างน้อยคลิปนี้เราถึง80นะเว้ยเราก็จะอยู่ในตารางแบบ85หรือ90หรือ100เลยก็ได้นะ
ขอให้ถึงเลย
โอ้ยถ้าเราอยู่หัวตารางนี่น่าจะเท่น่าดูเลยนะเนี่ย
นี่เราก็โจมตีไปเลยติ้ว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 บอสนี่คือเลือดใกล้หมดแล้วนะคะโอ้ดีมากเลยฟอร์ม
จะกบมีหยุดปะเนี่ย
ตอนนี้อยู่เวลาฉันใช้ไปแล้วก่อนหน้านี้ไงแต่ว่าเราไม่ต้องหยุดหรอกมั้งฉันว่าไหวไหม
นี่ไงตายอยู่ดี
ไหวไหวนี่ไง
ว้าว
ตัวสุดท้ายโอเคเรียบร้อย เอ้ยยังมีอีกตัวหนึ่ง
อ๋อมีอีก
ชิวๆเลย
ว้าว
ต่อไปคือหวังว่าเราจะได้เจอกันตอนเวฟ60แล้วกันนะ
<laughs> จะถึงหรือเปล่านี่ไง
ขอให้ถึงเถอะจะได้แบบโชว์คนดูเทพๆไงมีตัวไวมาทางนี้ทุกคนครับดูซิไหวไหมเอ้ยทำไมมันไวจังเลยอ่ะ
เฮ้ย
มันเดินไปสวนโลกเลยไอ้แย่
โอ้ยมันเร็วเกินไปไหมเนี่ย
ไอ้แย่
เฮ้ยอย่านะ
ไอ้แย่
เราเพิ่งจะผ่านเวฟ50มาแค่2เวฟเท่านั้นทุกคนนะตอนนี้เรา <laughs> เดี๋ยว
เอ้
โอ้ย
ยไอพวกตัวไวเราจะอยู่ยังไงล่ะเนี่ย
ทำไงอ่ะ
น่าเสียดายมากเลยว่ะคือก่อนหน้านี้ฉันใช้เวลาหยุดไปแล้วว่ะโอ้โหน่าจะมาใช้ในตอนนี้ว่ะ
โอ้ยฉันไม่รู้วิธีรับมือกับตัวไวเลยอ่ะมันไม่มีหยุดเลยอ่ะ
ใช่ทำไงเนี่ย
แต่ผมมีอะไรจะบอกทุกคนหนึ่งอย่างนะครับผมจริงๆคือ ENDLESS MODE ใช่ไหมตอนเราไปซ้อมเล่นน่ะเราไปถึง59 wave เลยนะอย่าบอกนะว่าอัปเกรดให้มันยากขึ้นอีกแล้วแหมให้เจ้าของเกม
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ และก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียง35 บาทเท่านั้น
แต่อย่างน้อยเราก็มาไกลเหมือนกันนะเนี่ยจะเกือบอ่ะ
แต่ก็ไม่ไกลเหมือนตอนซ้อมไง
<laughs>